สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง ในวันนี้ เราก็พบกันนะครับในวันระลึกถึงหรือว่าวันฉลองท่านนักบุญลอเรนซ์มรณสักขีนะครับ ท่านนักบุญก็เป็นนักบุญในสมัยแรกเริ่มนะครับ ในวันที่ 10 สิงหาคม 2022 นะครับนักบุญลอเรนซ์ ก็ท่านมีประวัตินะครับมีประวัติเดี๋ยวเรามาดูประวัติของท่านสักนิดหนึ่งนะครับว่านักบุญลอเรนซ์มีประวัติยังไงบ้างนะครับก็เราก็ดูกัน นักบุญลอเรนซ์เกิดเมื่อคศ 225 ที่เมืองเวสกาแคว้นอิสเปเนียเมื่อโตขึ้นในศึกษาด้านมนุษยศาสตร์เทววิทยาที่เมือง ซาราโกซาและได้รู้จักกับซิกตุสซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นเมื่อซิกตุสได้รับเลือกเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาซิกตุสที่2ลอเรนซ์ได้ติดตามอาจารย์กลับมาช่วยงานรับใช้คริสตจักรที่กรุงโรมด้วย สมเด็จพระสันตะปาปาซิกตุสที่2ได้โปรดศีลอนุกรมขั้น บัตรพันธบริการหรือว่าสังฆานุกรนะครับแก่ลอเรนซ์มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินต่างๆของคริสตจักร จักรพรรดิวาเลเรียน ต้องการริบสมบัติของคริสตจักรจึงจับพระสันตะปาปา และเหล่าพันธบริกร มาทรมานเมื่อบีบบังคับให้บอกที่เก็บสมบัติสมเด็จพระสันตะปาปาถูกประหารด้วยการตัดสิน ส่วนลอเรนซ์ก็ถูกย่างทั้งเป็นจนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 258 คศ. นะครับ หลังจากที่พระสันตะปาปาซิกตุสถูกประหารได้เพียง 3 วัน ทางการโรมัน ไม่ได้ทรัพย์สินใดๆเพราะลอเรนซ์ได้นำทรัพย์สินทั้งหมดของคริสตจักรไปแจกจ่ายให้กับคนยากคนจนหมดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นประวัติย่อๆของท่านนะครับทีนี้เรามาดูนิดนึง ในสิ่งที่ มีเขียนไว้โดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชจากบทเทศของท่านเกี่ยวกับนักบุญลอเรนซ์นี่ก็เหมือนกันครับบอกว่า ท่านบอกว่า ในวันนี้พระศาสนจักรโรมันเชิญชวนให้เรานึกถึงวันครบรอบชัยชนะของนักบุญลอเรนซ์ เพราะในวันนี้ท่านได้เหยียบโลกของคนต่างศาสนาที่ดุร้ายไว้ใต้เท้าพร้อมทั้งเหวี่ยงคำชักชวนต่างๆทิ้งไปจนหมดสิ้น ท่านจึงได้มีชัยเหนือมารที่ หมายทำร้ายความเชื่อของท่าน ตามที่พวกท่านเคยได้ยินว่าท่านลอเรนซ์ได้เป็นสังฆานุกรในศาสนจักรที่โรมที่นั่นท่านได้นำโลหิตของพระคริสต์เจ้าไปแจกจ่าย และที่นั่นเองท่านได้หลั่งเลือดเพื่อพระนาม ของพระคริสต์เจ้า นักบุญยอห์นอัครสาวกอธิบายธรรมล้ำลึกของการเลี้ยงมื้อค่ำครั้งสุดท้ายโดยกล่าวว่าพระคริสต์เจ้าได้ทรงสละพระชนชีพเพื่อเราทั้งหลายฉันใดเราก็ควรสละชีวิตเพื่อพี่น้องฉันนั้น พี่น้องที่รักนักบุญลอเรนซ์เข้าใจความหมายของข้อความนี้ดีท่านได้ปฏิบัติตามโดยพลีชีวิตของท่านเช่นเดียวกับที่ท่านได้รับส่วนแบ่ง จากพระแท่นบูชาของพระองค์เมื่อมีชีวิตอยู่ท่านรักพระคริสต์เจ้าและในความตายท่านดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ครับพี่น้องนี่คือประวัติสั้นๆของนักบุญลอเรนซ์ ซึ่งอยู่ในสมัยแรกๆพระศาสนาจักรศตวรรษที่3โดยประมาณ ท่าน สิ้นใจด้วยการถูก เผาหลังจากที่พระสันตะปาปา ซิกตุสที่3แล้วก็สิ้นพระชนม์ถูกตัดศีรษะ3วันเพราะว่าถูกเบียดเบียนสมัยแรกๆนี่มีการเบียดเบียนศาสนาคริสต์อย่างรุนแรงศิษย์พระเยซูต้องหนีเราจึง พบเห็นมี อุโมงค์มีกาตากอมใต้ดินอุโมงค์ใต้ดินต่างๆมากมายที่กรุงโรมตอนนั้นและตอนนี้ก็ยังเป็น ที่สถานที่ที่จะมีผู้ไปจาริกแสวงบุญกันเยอะแยะนะครับ ที่กรุงโรมนั้นก็มีวัดไม่ใหญ่นะครับวัดเล็กๆโบสถ์วัดนักบุญลอเรนซ์นะครับก็จำได้ว่าสมัยที่พระคาร์ดินัลมีชัยกิจบุญชูเนี่ยท่านเป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยแต่ในธรรมเนียมปฏิบัติก็คือผู้ใดที่เป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยก็จะมีวัดประจำตำแหน่งวัดหนึ่งอยู่ที่กรุงโรมในกรุงโรมและก็ พ่อจำได้วันนั้นพ่อก็ไปร่วมพิธีเนี่ยวัด นักบุญลอเรนซ์เนี่ยก็เป็นวัดที่ ประจำตำแหน่งของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูของเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าก็ในนาม พระคาร์ดินัลก็ต้องมีตำแหน่งที่นั่นนะครับมีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเป็น วัดที่ท่านต้องดูแลแต่ว่าไม่ได้ดูแลโดยปฏิบัติแต่ดูแลโดยชื่อโดยมีการมีชื่อเป็นผู้ดูแลตรงนั้นนะครับ นักบุญลอเรนซ์แสดงถึงความกล้าหาญมั่นคงติดตาม พระสันตะปาปา แล้วก็เป็นลูกศิษย์ ของพระสันตะปาปาซิกตุสที่3แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างจนกระทั่งได้รับหน้าที่ได้รับศีลบวชเป็นสังฆานุกร และก็ทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สมบัติต่างๆเพื่อ ทรัพย์สมบัติต่างๆที่มีนั้นก็ไปช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรต่างๆนะที่ตายก็เพราะว่าไม่ยอมบอกว่าจะมีสมบัติอยู่ไหนพวกนั้นก็จะมาปล้นเอา ทรัพย์สมบัติแต่จริงแล้วท่านก็บอกว่าทรัพย์สมบัตินั้นก็คือได้แจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อนคนที่ต้องการคนที่ยากจนข้นแค้นหมดแล้วไม่มีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นพี่น้อง ในประวัติศาสตร์เนี่ยเรามีแบบอย่าง ของความกล้าหาญ แบบอย่างของความซื่อสัตย์ใน ความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้อง ต่อคำสอนของพระเยซูจริงก็ห่างกันประมาณ200กว่าปีก็ถือว่าถ้ามุมมองก็ระยะไกลท่านเกิดไม่ทันพระเยซูหรอกแต่ว่า ได้เรียนได้เข้าใจได้ เลื่อมใสศรัทธาโดยอาศัยการดลใจของพระเจ้าและก็กระแสเรียกที่ท่านได้รับให้ทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะประกาศความรักของพระองค์ด้วยกิจการด้วยชีวิตของท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ชีวิตของเราเหมือนกันจะได้ประกาศถึงความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า ด้วยการกระทำเช่นเดียวกันนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ